สวัสดีท่านผู้ชม มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ โอ้ วัยรุ่นได้หรือเปล่าวัยรุ่น โอ้ วัยรุ่นตกปลากลางทุ่งนาเลย อันนี้ทุ่งนานะท่าน ไม่ใช่หนองน้ำนะฮะ ส่วนอันนี้คือนาข้าวไม่ใช่หญ้านะท่าน แต่ว่ามันมีแต่หญ้า มองไม่เห็นข้าวเลย เห็นแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ผมก็เดินทางนะฮะ ไปที่สำนักสงฆ์บ้านโพนม่วงนะครับ น่าจะไป เขากำลังน่าจะจังหันพอดี ตรงนี้เดิมทีมันน้ำกัดเซาะเนาะ อันนี้นี่นาของตาเป็ดนี่ นี่ ตาเป็ดนี่ นาเยอะนะทุกท่าน <laughs> มีนาอยู่นี่ด้วย ประมาณ 7-8 ไร่แล้วมั้ง โอ้ เงยติมะ ก็วัดนี่นะ เอ้อ ชาวบ้านทำอะไรเนาะนะ พาหลานเลาะบ่ ตาโร โอ้ เก็บปลา <laughs> เรื่องวัดโพนม่วงเนี่ยนะ อิตะ ครัวละ มันเก็บปลา ปลาบืนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันก็จะมีปลานะครับ มันตะเกียกตะกายออกจากนา เพราะว่าน้ำมันลด น้ำมันเริ่มแห้งขอด พาหลานปั่นจักรยานเลาะเก็บปลา สำนักสงฆ์บ้านโพนม่วงเนี่ยก็อยู่ห่างจากบ้าน ตัวบ้านของโพธิเนี่ยประมาณสัก 2 กิโลทุกท่าน แต่ว่าห่างจากบ้านผมเนี่ยประมาณสัก 10 โล ประมาณสัก 10 กิโลได้นะ ถือว่าไม่ไกลมากนะ วันที่ 31 นะ วันที่ 31 ที่จะถึงนี้นะฮะ ใครที่ว่างนะ ใครที่สะดวกนะ ใครที่เป็นงานช่างนะ เรียนเชิญนะท่าน เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ไปร่วมนะครับ ตั้งนะครับ ตั้งเสาทำห้องครัวนะครับ ถวายสำนักสงฆ์บ้านโพนม่วงนะท่าน เอาบุญเอากุศลนำกันพี่น้อง หรือใครที่อยากจะช่วยเป็นปัจจัยนะครับ ในการก่อสร้างก็ได้นะท่าน เพราะว่าการก่อสร้างครั้งนี้เนี่ย เราก็ต้องได้ใช้งบนะครับ งบที่พระอาจารย์มีเนี่ย งบที่พระอาจารย์มีเนี่ย มันเป็นงบเหลือจากตอนที่เราหล่อองค์พระ เงินเหลือจากตรงนั้น 10,000 กว่าบาท 14,000 นะครับ เราต้องไปซื้อเหล็กซื้ออะไรเพิ่มเติม ซื้อหลังคา น่าจะบ่พอพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นใครมีความประสงค์อยากจะเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้เลยนะท่าน แต่ถ้าสมมุติว่ามันได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะท่าน จริงๆ พระอาจารย์ไม่อยากจะให้ผมเนี่ยรวบรวมนะ เพราะว่ามันจะเป็นการรบกวน พระอาจารย์บอกงี้ พระอาจารย์บอกว่าได้เท่าไหนเอาเท่านั้น แล้วแต่ศรัทธาของชาวบ้าน ให้ชาวบ้านเขาแบบตั้งโครงตั้งอะไรเอาไว้แล้ว ให้ชาวบ้านเขาศรัทธาก็มาถวายหลังคาหนึ่งแผ่นสองแผ่น ทำไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ประมาณนั้น เจตนารมณ์ของพระอาจารย์ไม่อยากจะรบกวนนะ เหลือเงินอยู่ 14,000 เงิน 14,000 เนี่ย ไม่ใช่แค่ทำครัวนะท่าน เงิน 14,000 เนี่ย เบิกเนตรนะ เบิกเนตรองค์พระ แล้วก็อะไรนะ ซื้อดวงตาใช่ไหม ซื้อดวงตามาติดตั้งแล้วก็ทาสีนะท่าน ทาสีองค์พระด้วย เฉพาะสีก็ 4,000 แล้วนะ เฉพาะสีก็หมดไป 4,000 แล้ว ทาสีองค์พระ เป็นสีอะไรไม่รู้แพงมากเลย ผมก็งึดคือกัน ก็ถามว่าสีอะไรมันแพง ก็ว่าสีมันเป็นสีเอาไว้สำหรับทาองค์พระโดยเฉพาะอะนะ แพงว่ะ เคยซื้อทาแล้วว่ะ มันไม่มีนะ กระปุกละ 700-800 ว่ะ กระปุกเล็กๆ 3,000 4,000 ว่าซั่น โอ้ย มันคือแพงสำหรับวันนี้นะ เราก็ใกล้มาถึงสำนักสงฆ์แล้ว สำนักสงฆ์ทางเข้าเนี่ยจะไม่มีป้ายนะท่าน จะไม่มีป้ายชี้ทางเข้านะท่าน เนี่ย ป้ายจะไม่มีนะ ใจผมนะ ผมอยากจะให้ทางชาวบ้านเนี่ย เขียนป้ายสักหนึ่งป้ายนะ ชี้เข้ามาทางนี้ เพราะว่าแบบเผื่อมีแบบญาติโยมมาจากทางอื่น อยากจะมาร่วมนะครับ ทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ย อยากจะมาเยี่ยมมายาม อยากจะมากราบไหว้เนี่ย ก็จะได้มีป้ายบอกถูกเนาะ อย่างน้อยอยากเขียนว่าสำนักสงฆ์ ชี้ป้ายเข้ามาด้านในก็ยังดี นี่ไม่มีป้ายเนี่ยก็เลยยากอยู่ รู้จักแต่คนในพื้นที่แหละ คนจากทางอื่นมานี่จบเลยพี่น้องเอ้ย บ่จักทางเลย ส่วนแผ่นเพจนะ แผ่นเพจที่ผมจะทำวันนี้ก็จะใช้เหล็ก เศษเหล็กต่างๆ นะท่าน เอามาตัดทำเป็นเพจเอา แล้วก็ปูน เดี๋ยวผมจะเอาเงินส่วนตัวซื้อปูนเอานะครับ เอาเงินส่วนตัวซื้อปูนเพื่อที่จะเทโอบแผ่นเพจเอาไว้นะ ตอนนี้เราก็มาถึงสำนักสงฆ์บ้านโพนม่วงแล้วทุกท่าน ตรงไปทางเข้าหลักนะท่าน ทางเข้าหลักพระอาจารย์จะทำทางนี้นะ ตรงไปนะ แต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านไม่ใช้ ใช้แต่ทางนี้ ทางเข้าด้านหลัง ก็บรรยากาศวันนี้ดีๆ นะท่าน อากาศแดดแต่เช้าเลย เหมาะกับงานปูนงานอะไรแบบนี้เลย โอเคครับผม มาถึงแล้ว ฝากไว้เท่านี้ รอชมคลิปถัดไป สวัสดีครับ